พูดถึงว่าเราเจอเพื่อนแล้วทีนี้เราก็เล่นยากนะทีนี้ เธอชอบใครเธอชอบคนนี้หรือว่าคนนี้ คนนี้ ตบนะตบนะ มีเรื่องกันได้นะ คนนี้แฟนเรา คนนี้ ใช่คนนี้แฟนเรา เพื่อนกันเพื่อนกัน คุยกันรู้เรื่องแบบเนี้ย เราคุยกับคนปกติจะไม่ค่อยรู้ แต่ถ้าคุยแบบนี้เรารู้กัน แค่ เดี๋ยวไปหาแฟนดีกว่าจะไปหาแฟนแล้วเธอก็นั่งลงด้วยนะ รู้ไหม แค่ ที่สองน้อง
เออ
แต่ครั้งแต่ทีเดียว
เออทีเดียวแต่ว่าครั้งที่สองเห็นแหวน
เอา นี่ เอางี้ไหมวันนี้เราซ้อมพรุ่งนี้กลางวันเล่นจริงไหม
เออเออเออ เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวกูฟังก่อนน้อง
คง ถ้าเกิดว่ามึงซ้อมอย่างนี้พรุ่งนี้คงไม่มีวันจริงของมึงนะ
เออ
นี่คือแหวนนะเราจำเธอได้นั่นน่ะ
นี่คือแหวน
ใช่
ให้ไปรอบแรกนะมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวอยู่ โอ๊ยถ้ากันนั้นน่ะข้าก็ต้องแจ้งเจ้าก่อนอันนี้น่ะไอ้วงแรกข้าเอาไปยุบมา ห้าสามห้าสาม
ฮะฮะฮะ
ไอ้เหี้ย ขี่ไปนู่นเลยชิบหาย
เมื่อกี้ห้าสาม
ให้โอกาสเพื่อนหน่อย เพื่อนศิลปิน
มึงให้โอกาสน้องมึงไป
เพื่อนศิลปินด้วยกันให้โอกาสมันหน่อย
เออมึงให้โอกาสน้องไปเลย
เขากล้าเล่นสองสามรอบไปนะพักเนี่ย
ก็ห้าสามไม่เหรอ
หมายถึงว่าหาทีเดียว
ครั้งเออ
เอางี้ด้วยกันดำดง แหวนวงนี้เนี่ย ข้าจำได้ ว่าเป็นแหวนที่ข้าพเจ้าให้กับผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้
เป๊ะเป๊ะ
เจ้าจะปฏิเสธข้ากันนั้นนั่นนะ ข้าชื่ออะไรเจ้าให้คนชื่ออะไรไว้อะ กระบูติ
ผู้หญิงที่ให้ไป ไม่ใช่เจ้าดำดง แต่เป็นผู้หญิงที่ข้ารัก เขามีชื่อว่า อินทนนท์
อินทิรา
อินทิราอินทิรา
อินทิรา
อินทิรา อินทิรา
ไหนนะลูก
นั่นมันเหนืออินทิอินท้นนท์เหนืออินทิรา
โอ ย
ใช่เหรอ
อินทิราอินทิรา
เอ้ยตื่นโฟตื่น
เออ เออ
อิน
ไม่ใช่เหรอเพื่อน
อินทิรา
ผู้หญิงคนนั้น ที่ข้ารักหมดหัวใจ นั่นก็คืออินทิดา
เก่งมันเจ็บขี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวซิปแตกลูกจะเก่งมาก
กูเก่ง กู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 เก่งน้องเจ็บขี้เลยอ่ะ
เก่งวันละ
เอาเลยน้องเต็มที่
ปีโซ อาจารย์ชีพ มึงพูดไปเลยมึงพูดไปเลย ยาวๆเลย
คนเราเลือกเกิดกันไม่ได้ ข้าไม่ได้รังเกียจเจ้านะดำดง แต่แหวนวงนี้ ข้าจำได้ ว่าข้าให้ผู้หญิงที่ข้ารักหมดหัวใจ
มองตา
นั่นก็คืออินทิดา ที่
สติน้องสติพูดไปเลย เขาเล่นไว้
ที่ข้า ได้ นี่เดี๋ยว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 
อะไร
ทุกทุกคืนนี่พี่นุพี่นุต้องเจออะไรแบบนี้เหรอวะ
เออ หนูคิดดูเขาเก่งไม่เก่งอ่ะ
นุไม่ไม่
เจออะไร
เออเอาดิ จริงๆ
แปลกตรงไหนวะ
หนูต้องทำได้โฟ
เขากั้นได้ยังไงวะ
สติเขามีสติ
เออน้องพูดเลยน้องพูดเลยเดี๋ยวพี่นั่น
พูดไปเลย
ไปเลยพูดเลยเลย
เดี๋ยวพี่จะส่องเสาไง
ดำดง เจ้าจงรู้ไว้ ว่าผู้หญิง ที่ข้ารักหมดหัวใจ แม
ว้า
่
ไอ้มัน
ไม่ใช่ ไปโต้ทำไมนะลูก
แม่งหลอกหลอกคืน
เออ มาสวินไม่ใช่แต่
มึง มึงพูดเฉยๆมึงไม่ต้องไปหลอกเขา
ไม่ใช่ เห็นดำดงหลอกคุณเจ้าค่ะของกันก็
ร้องร้องไห้ เออร้องไห้
อ๋อ
เขาเรียกว่า acting acting การแสดงเขา
เออ ได้ไหมเพื่อนได้ไหมได้ได้อยู่นะ
ฮะ ได้ได้ได้มึงได้หาคณะใหม่เล่นแน่
เฮ้ย
งั้นดำดงจงฟังข้าให้ดี ว่าผู้หญิงที่ข้ารักนั่นก็คืออินทิดาไม่ใช่เจ้าทูดาพุทธ
เอ้ยบอสบอสบอสเดี๋ยว ทางนู้น
โอ้ย
ทุ
ผิดยัน